ครับอันนี้เขตเทศบาลเมืองครับมันเป็นชุมชนครับผม ตำบลเสโล
พี่ชายพี่พอดีพี่เคยมา
เฮ้ยพอดี
เป็นโรงพยาบาลที่นี่
ไอ้มันอยู่ในบ้านมึง
มา
มาเลยแน่นะ
ผมติดต่อพี่เขาไม่ได้
พี่ใช้เบอร์เดิม
ไม่ได้พี่ เอาพี่คนก็ได้
นะ
ครับครับ
ความบริสุทธิ์ใจของเรา
โอเค
นะพี่ไม่ต้องวิ่งไปขอไม้
ว่า
นะรีบไปคุยเลย
ดีไม่อยากให้พี่สาวยุ่งยากถ้าเป็นโรงพยาบาลที่นี่หาย
นะไม่นี่มันเป็นอะไรหรอกนะขอดูนิดเดียวไม่นะ
พี่คน ไม่ได้
แต่ว่าถ้าขอจับคนเข้าดูในบ้านนะ
ก็พา เอากระเป๋าตังค์โทรศัพท์อาจจะข้าจะคุยกับพี่กันใช่ไหม
ครับ
ได้ที่คือเราไว้วางใจพี่กัน ได้ก็ตามสิทธิ์ของเราอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวโทรศัพท์
ครับครับ
ทนายความหรือผู้ซึ่งเราไว้วางใจ
ได้
มีสิทธิ์ได้รับการรักษาเมื่อเจ็บป่วยนะครับโอเคนะเรารับทราบสิทธิ์แล้วก็กล่าวหาดีแล้วนะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมแจ้งว่าเราต้องถูกจับนะครับ
ครับครับได้ครับ
โอเค
ให้การว่าไงอ่ะเอ็มมี่
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของกองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็กองกำกับสืบสวนภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ครับครับ
ได้นำหมายจับนะครับของศาลอาญาที่ 1948 นะครับ 1948/2566 ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2566 ด้วยนายแอนดี้มามะใช่เราไหม
ครับครับ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่หน่วงเหนี่ยวกักขังบุคคลเป็นเหตุให้ผู้ถูกเอาตัวไปผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือผู้ถูกกักขังนั้น เป็นการกระทำโดยทรมาน
ครับ
หรือโดยทารุณโหดร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำนั้นรับอันตรายแก่กายหรือจิต